大家好 สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง你吃什么你吃什么หมายถึง คุณกินอะไร เรามาเริ่มด้วยคำศัพท์คำแรกกันเลยค่ะจงอู่จงอู่กลางวัน เรามาดูคำศัพท์เพิ่มเติมอีกสองคำนะคะช่างอู่ช่างอู่ตอนเช้าเซี่ยอู่เซี่ยอู่ตอนบ่าย เรามาดูตัวอย่างประโยคของคำว่าจงอู่จงอู่你吃什么中午你吃什么ตอนกลางวันคุณกินอะไร ถ้าเราชื่อจะถามว่า ตอนเช้า คุณกินอะไร ได้ประโยคว่ายังไงลองแต่งกันดูนะคะ上午你吃什么ตอนเช้าคุณกินอะไร เด็กๆได้ประโยคเหมือนกันไหมเอ่ย上午你吃什么ตอนเช้าคุณกินอะไร ถ้าจะถามว่าตอนบ่ายคุณกินอะไร จะได้ว่า下午你吃什么下午你吃什么เรามาดูคำศัพท์คำถัดไปนะคะ吃吃แปลว่ากิน吃กิน ตรงข้ามกับคำว่า喝喝ที่แปลว่า ดื่ม ตัวอย่างประโยคนะคะ你吃什么你吃什么คุณกินอะไรคำถัดไป 饭饭饭ตัวนี้แปลว่าอาหาร แต่ถ้ารวมกันสองคำ吃饭吃饭แปลว่า กินข้าว ตัวอย่างประโยค你吃什么你吃什么คุณกินอะไร我吃饭我吃饭ฉันกินข้าว ศัพท์คำถัดไป食堂食堂โรงอาหาร มาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ你在哪儿吃饭你在哪儿吃饭在哪儿ตัวนี้แปลว่าที่ไหน อยู่ที่ไหน你在哪儿吃饭เวลาตอบ我在ตามด้วยสถานที่นะคะ เราเอาสถานที่ไปแทนคำว่า哪儿ได้เลย我在食堂吃饭我在食堂吃饭คำศัพท์คำถัดไปค่ะ馒头馒头หมั่นโถนั่นเอง我吃馒头我吃馒头ฉันกินหมั่นโถป้าย要要要ตัวนี้แปลว่าต้องการ你要吃什么你要吃什么คุณต้องการกินอะไร你要吃什么คุณต้องการกินอะไร ถ้าจะบอกว่าฉันต้องการกินหมั่นโถก็จะได้ว่า我要吃馒头我要吃馒头ฉันต้องการกินหมั่นโถ米饭米饭米饭ตัวนี้แปลว่าข้าวสวยหมี่หมี่หมี่แปลว่าข้าว我要吃米饭我要吃米饭ฉันต้องการกินข้าวสวยเก้อเก้อเก้อตัวนี้เป็นลักษณะนาม ใช้กับคน สิ่งของ และเรื่องราว รวมไปถึงสิ่งที่ไม่มีตัวตน หรือระบุความเฉพาะเจาะจงได้ยาก เก้อในที่นี้มีความหมายว่า อัน คน เรื่อง รายการ และอื่นๆอีกมากมายนะคะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ลักษณะนามตัวไหน เราสามารถใช้เก้อแทนได้ เนื่องจากเก้อมีขอบเขตการใช้ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว นี่คือรูปแบบของการใช้ลักษณะนามจำนวน ตามด้วยลักษณะนามและคำนามตัวอย่างเช่น一个人一个人一ที่แปลว่าหนึ่ง一个人คนหนึ่งคน一个节目一个节目รายการหนึ่งรายการเป็นต้นนะคะ ในส่วนของคำศัพท์ได้จบลงไปแล้วนะคะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องวัฒนธรรมความเชื่อเกี่ยวกับการใช้ตะเกียบของชาวจีน ตะเกียบในภาษาจีนเราเรียกว่าไขว้จื่อ ไขว้จื่อ ชาวจีนเป็นชนชาติแรกของโลกที่มีการใช้ตะเกียบ โดยเริ่มใช้กันอย่างแพร่หลายในช่วงหลังยุคราชวงศ์ฮั่น ซึ่งมีเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับตะเกียบดังต่อไปนี้ 1 ก็คือ ห้ามปักตะเกียบไว้ในชามข้าว ทำไมเราถึงห้ามปักตะเกียบไว้ในชามข้าว เพราะว่า เหมือนการปักธูปลงบนกระถางธูป เสมือนเป็นการไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ข้อ 2 ค่ะ เราห้ามอม ดูด หรือเลียตะเกียบ เพราะว่าเป็นกริยาที่ไม่สุภาพ โดยเฉพาะถ้าเราดูดมีเสียงดังด้วยแล้ว ยิ่งเสียมารยาทเข้าไปใหญ่เลยค่ะ ข้อ 3 ห้ามใช้ตะเกียบเคาะถ้วยชาม การใช้ตะเกียบเคาะถ้วยชามนั้น ไม่ใช่ว่าเป็นการเอาภาชนะมาทำเครื่องดนตรีนะคะ แต่ในความเชื่อของชาวจีน จะมองว่าทำตัวเป็นขอทาน ที่คอยเคาะถ้วยชามเพื่อเรียกร้องความเมตตา สงสาร หรือเรียกร้องความสนใจจากผู้ใจบุญ ข้อที่ 4 ห้ามใช้ตะเกียบข้างเดียวจิ้มลงบนอาหาร ตอนเด็กๆที่เรายังใช้ตะเกียบไม่คล่อง เวลาจะจับ จะหนีบ จะคีบอาหารแต่ละทีก็ยาก ดังนั้นตอนเด็กๆอะค่ะ บางคนก็เอาตะเกียบข้างเดียวเนี่ย จิ้มลงบนอาหาร หรือใน อาหารที่คีบยากๆ อย่างเช่นลูกชิ้น เราก็จะใช้ตะเกียบข้างเดียวเนี่ย จิ้มไปบนอาหารเลย แต่สำหรับความเชื่อของคนจีนนั้น การทำแบบนี้ถือเป็นการเหยียดหยามน้ำใจกันมากๆ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 เราห้ามใช้ตะเกียบคุ้ยเขี่ยอาหาร ในความเชื่อของคนจีนถือว่าเป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจ เนื่องจากคนจีนจะมองว่าการคุ้ยเขี่ยอาหารเนี่ย เปรียบได้กับพวกโจรสลัดที่ขุดสุสานเพื่อหาสมบัติ ดังนั้นการคุ้ยเขี่ยอาหาร เป็นสิ่งที่เราไม่สมควรทำบนโต๊ะอาหารค่ะ ข้อที่ 6 ห้ามใช้ตะเกียบชี้หน้าผู้อื่น การใช้ตะเกียบชี้หน้าผู้อื่น ดูๆไปแล้วก็เหมือนเป็นการใช้นิ้วชี้หน้าคู่สนทนาบนโต๊ะอาหาร แต่แค่เปลี่ยนจากนิ้วเป็นตะเกียบ ซึ่งเป็นกิริยาที่ไม่สุภาพ ข้อ 7 ห้ามใช้ตะเกียบทำท่าวนไปวนมาบนโต๊ะอาหาร ประหนึ่งว่ากำลังลังเล ซึ่งชาวจีนก็ถือว่าเป็นกิริยาที่ไม่สุภาพเช่นกัน ดังนั้นเวลาที่เราจะคีบอาหารหรือ คีบสิ่งใด เราก็นึกให้ดีก่อนแล้วจึงใช้ตะเกียบคีบสิ่งนั้น ข้อสุดท้ายนะคะ ของการ ใช้ตะเกียบคือห้ามวางตะเกียบสเปะสปะ การวางตะเกียบไม่เสมอกัน หรือวางตะเกียบสเปะสปะเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องอัปมงคลอย่างยิ่ง คนจีนจะมีคำกล่าวที่ว่าช่างฉางเหลียงต่วน ซึ่งหมายถึงสามยาวสองสั้น ในวลีนี้ ชาวจีนหมายถึงความตายหรือความวิบัติชิบหาย ดังนั้น การวางตะเกียบที่ทำเหมือนมีแท่งไม้สั้นไม้ยาว จึงเป็นเรื่องอัปมงคลอย่างยิ่งสำหรับชาวจีนนะคะ เราได้เรียนรู้วัฒนธรรมการใช้ตะเกียบไปแล้วนะคะ เหล่าซือก็หวังว่าเด็กๆจะใช้ตะเกียบบนโต๊ะอาหารได้อย่างเหมาะสมและถูกต้อง สำหรับวันนี้นะคะ การเรียนคำศัพท์ในเรื่องของ你吃什么และวัฒนธรรมของการใช้ตะเกียบก็จบลงเท่านี้ เราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ